จะเข้าสนามแล้วนะครับ ตื่นเต้นมากเลย จะได้เข้าแล้ว จะได้ดูแล้ว ใส่แมส สวัสดีครับ ผมฟีนิกซ์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนาม Chonburi Stadium ครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยครับ วันนี้เราจะมาชมการแข่งขันระหว่างชลบุรี เอฟ ซี และ Bangkok United นะครับ อันดับ เจ็ด เจออันดับ สอง ครับ แต่ก่อนหน้านั้นชลบุรีเพิ่งชนะ บี อี ซี เทโรมาได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ
และ Bangkok United เพิ่งแพ้คาบ้านให้กับจ่าฝูง บีจีปทุมมา สองประตูต่อศูนย์ครับ
เรามาสัมภาษณ์แฟนบอลชลบุรีกันก่อนว่า
เขาคิดว่าผลสกอร์จะออกมาเป็นยังไงครับ
ไปกันเลย
ความฝันผมเจ๋ง
ตอนนี้แฟนบอลก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ แล้วนักเตะก็ลงมาจากรถบัส เพื่อจะเตรียมตัวแข่งฟุตบอลนะครับ เรามาดูบรรยากาศรอบๆสนามกันนะครับ
ตรงนี้ผมว่าโอเคล่ะ
ที่นี่อากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ มีสระน้ำ มีหญ้า มีต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีลู่วิ่งตรงนี้ครับ อากาศดีมากครับ เหมาะสำหรับวิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาวิ่งกันครับ
นี่เป็นหลังสนามนะครับ เป็นฝั่งของทีมเหย้าครับ ฝั่งของชลบุรีครับ มีมีรุ่นเด็กของทีมด้วยนะครับ ทีมใน Academy ครับ นี่ครับ แล้วก็มีแฟนบอลอยู่ ผมขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ อ่าผม ได้ได้ครับ พี่คิดว่าเกมนี้สกอร์จะเป็นยังไงครับ
สกอร์เนาะเราก็พูดไว้แบบไม่กลัวบ้านเรา อ่าคิดว่าประมาณสักสองหนึ่งเราอาจจะโดนนำก่อน
ครับ
สองศูนย์แต่ในอ่าอ่าครึ่งแรกเอ้ยอ่าสอง อ้าวไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้สองหนึ่งศูนย์พอครึ่งหลังปุ๊บนาทีที่ห้าสิบเจ็ดเราก็ยิง
ครับ
และนาทีที่แปดสิบหกยิงอีกชนะเลยอ่าเพราะว่าจะหมดเวลาแล้วเราก็ชนะสองหนึ่ง
ครับ
อ่ายิ่งยิ่งกว่าไอ้นี่อีกไหมยิ่งกว่าเซียนอีก
เดี๋ยวต้องดูครับ
ต้องดูค่ะต้องดูก็คือเราใจเราไม่แพ้อยู่แล้ว
ครับ
สำหรับนักเตะต่างชาตินะครับผมว่า น่าจะ สูสีกันนะครับ แต่ว่าชลบุรีจะได้เปรียบนิดนึงก็คือเรามีบอสโควิดคือเคยเล่นกับแบงคอกมาแล้วนะอาจจะรู้ทักษะของ ระบบการเล่นของแบงคอกอาจจะทะลุทะลวงทำประตูได้นะครับ น่าจะได้เปรียบนะครับผู้เล่นต่างชาติของชลบุรีน่าจะได้เปรียบจากไคออนด้วยครับ
ยิงเยอะครับ
บอสโควิดด้วยครับ
พี่มาดูบอลบ่อยไหมครับที่นี่
ทุกนัดครับทุกนัดทุกนัดครับ
อ๋อ ครับ
เป็น ตัวปีมันเป็นสมาชิกตัวปีนะครับ
ครับได้เจอกันทุกนัดนะครับ
เจอทุกนัดครับผมถ้าไปเยือนก็ อาทิตย์หน้าก็แผนไว้แล้วว่าจะไป สุพรรณบุรี
ครับ
ถ้าว่างก็จะไปเยือนตลอดเมื่อก่อนจะไปเย้าเยือนตลอดนะแต่ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจแย่เนาะโควิดก็เลยซบเซาไปก่อน
ครับ พี่ชอบนักเตะคนไหนมากที่สุดในทีมครับ
นักเตะตอนนี้ในดวงใจผม เกษียณกันหมดแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็มีหนุ่มสุดหล่ออ่าพันพลซาเจ้าพลซาพลโทพลซาแล้วก็ เจ้ากล้องนะเจ้ากล้อง
ครับ
แล้วก็เจ้ายิมด้วยคนหนึ่งนะครับก็ น้องๆที่เป็นเด็กอะคาเดมี่ขึ้นมานะครับก็ชอบชอบถือว่าโอเคนะครับ
เกมนี้จะเป็นเกมที่สูสีมากนะครับ ขึ้นอยู่กับนักเตะต่างชาติของแต่ละทีมนะครับ เรามาดูกันครับว่าใครจะชนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับผม ตรงนั้นเป็นสวนสาธารณะนะครับ ตามมาครับ
จักรจี้จักรแลปะล่ะ ความฝันผมแต่งปะล่ะ โอปะล่ะ ทรงนี้ผมว่าโอเคล่ะ มาแล้วมาแล้วทุกคน มาแล้วมาแล้วทุกคน
ตรงนี้เป็น press conference นะครับ ที่โค้ชของแต่ละทีมก็จะมาพูดตรงนี้นะครับ
มาแล้วมาแล้วทุกคน